ไม่มีวิกฤตโรคระบาดครั้งใดที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อคนไทย หนักเหมือนการแพร่ระบาดของ COVID-19 เชื้อไวรัสในตระกูลโคโรนาไวรัสที่มีขนาดเล็กมาก ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งระบาดครั้งแรกที่นครอู่ฮั่น สาธารณรัฐประชาชนจีน มาร่วมกันเอาชนะโรคด้วยการปฏิบัติตามหลัก 6 ต้องป้องกันโควิดไปด้วยกัน เริ่มที่ต้องที่ 1 ต้องแยกภาชนะและสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ต้องกินอาหารที่ปรุงสุก แยกสำรับอาหาร รวมถึงใช้ช้อนกลางเมื่อต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น ต้องที่ 2 ต้องหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้าเวลาไอหรือจาม แต่ควรใช้ข้อพับแขนปิดบริเวณปากและจมูกแทน หากพบอาการเริ่มแรกอย่างอาการไข้สูงมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส มีไอแห้ง หายใจติดขัด เจ็บคอ น้ำมูกไหล ควรให้รถพยาบาลมารับ หรือขับรถส่วนตัวไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจอย่างถูกกระบวนการ เพื่อป้องกันอาการขั้นรุนแรงได้ทัน เช่นอาการปอดอักเสบรุนแรง และต้องกักตัวอย่างน้อย 14 วัน หากสงสัยว่าติดเชื้อไวรัส ต้องที่ 3 ต้องสวมหน้ากากอนามัยจำพวก Surgical Mask และหน้ากากผ้า โดยสวมใส่ทุกครั้งเมื่อมีความจำเป็นต้องออกเดินทาง โดยทิ้งหน้ากากที่ใช้แล้วลงในถังขยะประเภทถังขยะติดเชื้อที่มีฝาปิดมิดชิด ต้องที่ 4 ต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งที่ไปยังสถานที่ภายนอกบ้าน และพกแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น70% ถึง 80% ไว้สำหรับล้างมือระหว่างวัน รวมถึงล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลเมื่อออกจากห้องน้ำหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ต้องที่ 5 ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หมั่นทำความสะอาดร่างกายของใช้ส่วนตัวและที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานให้สะอาดอยู่เสมอ ควรงดใช้เครื่องปรับอากาศ หรือควรงดการอยู่ในที่อากาศปิดและคับแคบร่วมกับผู้อื่น และต้องที่ 6 ต้องฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายปลอดภัยจากโรค โดยเมื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ให้ลงทะเบียนณจุดลงทะเบียนที่เจ้าของสถานที่จัดไว้ให้ มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการ มีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร และควรใช้บริการให้รวดเร็ว และวางแผนก่อนไปสถานที่นั้นๆ ทั้งหมดที่กล่าวไปนั้นคือหลักการ 6 ต้องป้องกันโควิด ที่พวกเราทุกคนสามารถทำได้เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะครับ ด้วยความห่วงใยจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี